สวัสดีครับ เราจะมาดูต้นไม้กันครับ ต้นมะม่วงต้น มังคุดละมุดลำไยอะไร ทุกอย่างนะครับ ที่ ปลูกแล้วไม่ออกดอกออกผล ออกช้านะครับ อย่างนี้ก็ออกแล้วครับ เราจะมีวิธีง่ายๆครับ จะทำให้ออกดอกออกผลเร็ว ปลูกไว้หลายปี เราก็จะขุดรอบๆอย่างนี้ครับ รอบโคนต้น ประมาณ 10-30 เซนครับ ถ้าต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่ก็ 40-50 เซน เท่าแขนเท่าขาเนี่ยตามใบครับ เหมือนกับใส่ปุ๋ย อย่างนี้ไม่ออกดอก คือมันออกช้าหลายปี 2-3 ปี 4 ปีไม่ออกดอกนะครับ เราก็จะมีวิธีง่ายๆครับ เราขุดรอบๆต้นอย่างนี้ก่อนครับ โคนมัน แล้วก็ เราจะมี เกลือนะครับ เกลือ โรยเข้าไป โรยรอบต้นนะครับ เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เยอะก็ไม่เป็นไร รอบอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาเกลือที่ เป็นเม็ดๆยิ่งดีครับ เป็นเม็ด อันนี้เราสาธิตให้ดูว่าเอาเกลือนะ เกลือตัวนี้มันอาจจะเปลืองหน่อย เพราะว่าเป็นห่อ มันแพงกว่า เราต้องซื้อเกลือที่เป็นเม็ดนะครับ โรยรอบต้นอย่างนี้นะครับ เกลือโรยรอบต้นครับ ที่ไม่มีดอกไม่มีผลนะครับ มันยาก กว่าจะออกดอกออกผล โรย ตามรอบต้นอย่างนี้เลยนะครับ เกลือเม็ดยิ่งดีนะครับ เกลือเม็ด ระยะห่างก็แล้วแต่ต้นนะครับ อันนี้ต้นเล็กครับ ต้นไม้ต้นดอก พวกมะม่วง มุดลำไยอะไรเงี้ยตัวนี้มันมีผล ออกดอกแล้วข้างล่างโน่นนะครับ แล้วก็ใส่เกลืออย่างนี้แหละครับ แล้วก็กลบ ดินกลบนะครับ ดินกลบอย่างนี้ รอบต้นเนี่ยมันก็จะออกดอกเร็วนะครับ ออกดอกออกผลเร็ว ที่ปลูกหลายปีแล้วไม่ออกดอกออกผลนะครับ ทำกันอย่างนี้ครับ ง่ายๆนะครับ ไม่เปลือง เราต้องซื้อเกลือเป็นเม็ดนะครับ เป็นกระสอบมา ใช้หลายๆทีละ ใช้เยอะๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อย่างนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ